ก่อนอื่นนะครับแฟนคลับคุณแม่อาจารย์ลีน่านะครับ แล้วก็ทางแฟน Doubletap แฟนเพจนะครับ ฝากตัวนี้ก่อน <laughs> อย่างแรก ซิงเกิลเพลงหน้าแก่นะครับ Doubletap featuring ทับทิมเวียโซ ที่ YouTube สวัสดีครับโรงเรียน Superstar Academy นะครับ โปรโมทเลยนะครับ Superstar Academy ที่ทองหล่อผมเป็นครูที่นี่มาหลายปีแล้วครับ มีสอนทุกแบบนะครับ ดนตรีทุกชนิดกีตาร์ ดีเจ scratch สอนเดินแบบ acting แล้วก็ทั้งหมดเลยที่เป็นสมัยใหม่ bassline วิธีการเขียนเพลงก็สอน เขียน sub เป็น sound en ก็สอนครับ ที่นี่สอนหมดเลย
รักใช่ไหมคนหน้าแก่ รู้สึกว่าพี่จะเหมือนกับแฟนของแม่นะ คบได้ไหมมีแฟนไม่หรอ เดี๋ยวเขาจะมองว่าพี่เป็นแฟนหรือพ่อนะ
เป็นศิลปินอิสระครับ ชื่อวงว่าDoubletap นะครับ Doubletap แปลว่ายิงปืนสองนัด ในเวลาพร้อมกันปึ้งๆแบบนี้ครับ <laughs> ก็ผมจะเป็นคู่หูกับหมวดแวนนะครับ เพื่อนร่วมวงอีกคนหนึ่งเป็นตำรวจครับ แล้วก็ชอบแรปชอบ beatbox ทั้งคู่ ใช่ครับ ก็เลยรับงานแสดงโชว์เน้นไปทางวาไรตี้
มิตร ขอเสียงกลองมา หมวดแวนขอเสียงเบส
เป็นโชคดีของวงเราครับที่ เราจับฉายครับร้องก็ได้แรปก็ได้ beatbox ก็ได้ทำตลกอะไรก็ได้อย่างเงี้ยให้โชว์มันเป็นวาไรตี้ครับ แต่ก็ไม่ได้ดีสักอย่าง <laughs> แต่ว่าได้หมด <laughs> ก็เลยแบบก็เป็นที่รู้จักของลูกค้า ครับพวกสินค้าพวก organize ที่เขาจะจับเราไปใส่ ในคอนเซปต์แบบไหนก็ได้ครับเพราะว่าเราทำเป็นวาไรตี้ตั้งแต่แรกนะครับก็เลยเป็นโชคดีที่ เรื่องงานก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ beatbox เข้าได้กับแนวดนตรีทุกแนวเลยครับต้องขอบอกก่อนไม่ว่าจะเป็น แจ๊ส อะไรเงี้ยแจ๊สอะ หรือจะเป็นแนวร็อกตุตป้าปตุบุมป้าป้าตุตป้าตุบุมกลองร็อกก็มี หรือจะเป็น electro หรือจะเป็นฮิปฮอปแน่นอนอยู่แล้ว drum and bass หรือ dubstep ช่วงนี้ dubstep มาแรงมากครับ dubstep นี่จะเป็นแนวคล้ายๆกับจังหวะช้าดุมดุมป้าวัดมาปะมาปะมาปะอะไรเงี้ยคือพวก Skrillex พวกอะไรเงี้ย beatbox เดี๋ยวนี้เขาจะหัดมาทางแนว dubstep เยอะครับคือเป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าทำนองช้าเขาเรียกว่า dubstep ครับ beatbox นี่เราต้องทำความเข้าใจกับน้องๆที่เข้ามาก่อนว่าคุณสามารถเล่นได้กับดนตรีทุกแนว
อืม
ครับแล้วก็เราจะทำการเขาเรียกว่าสแกนนักเรียนก่อนว่าคุณมีพื้นฐานอะไรมา
อ๋อ
ใช่ครับเราถึงจะสอนต่อถูกการ cover เพลงหรือการใส่ bass line ลงไปใส่โน้ตคอร์ดลงไป
ครับ
ผมต้องให้เขาไปเรียนกับครูสอนร้องเพลงไปปรับ ear test ก่อนครับ ใช่แต่บางคนเนี่ยเรียนร้องเพลงมาโอ้โหอันนี้ง่ายเลย อันนี้ เนี่ยเขาก็จะไม่เพี้ยน
อ๋อ
ใช่ครับเขาก็จะไม่เพี้ยน
เหมือนมีพื้นฐานมา
มีพื้นฐานโน้ตมาก็สอนแต่ beat basic ให้เขาไปเริ่มตั้งแต่ basic ก่อน แล้วก็ไล่ไปแต่ก็จะเน้นไปทาง cover เพลงมั่งเน้นไปทางเพลงที่ใช้คอร์ดอะไรเขาจะชอบ
ครับ
แต่บางคนที่ เรียนดีเจมา แล้วชอบ beatbox อันนี้เขาจะต่อเพลงเก่งมากครับต่อจาก beat เร็วมา beat ช้าเขาจะเชื่อม เก่งมากเชื่อมเก่งกว่านักเรียนคนอื่นอ่ะ คือพรสวรรค์แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ใช่เราก็ต้องดูว่าน้องคนนี้เป็นอะไรมาอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ก็เลยแบบ ถามว่าเริ่มจากอะไรก็ต้องถามเขาก่อนว่าเขาเป็นอะไรมา แต่ทุกคนก็ต้องเริ่มเหมือนกันหมดครับคือ สามเสียงหลักของกลองครับสามเสียงหลักของกลองก็คือแนะนำให้เขาเข้าใจก่อนว่าไอ้กลองที่พื้นเนี่ย กลมๆที่เหยียบแล้วมันตุ้ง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 เนี่ยตุ้ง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 เนี่ยเขาเรียกว่ากระเดื่องนะแล้วก็ไอ้เสียงโป๊ะเนี่ยคือ snare นะนี่แหละกลองมันจะมีอยู่สอง beat เพลงทุกเพลงอ่ะคุณไปดูมามันจะมีสองเสียงเนี่ยที่มันคุมจังหวะมันจะมีอีกอันนึงนะเราไม่ได้ยินแต่จริงๆเราได้ยินแต่เราคิดว่าเราไม่ได้ยินคือเสียง เนี่ยไอตัวฉาบเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า hi-hat ครับเคาะเพื่อให้แบบมันเป็นจังหวะให้ไอ้ดุมปะมันไม่เพี้ยนครับ
ครับ
ใช่ตัวนี้สำคัญมากครับช่วงแรกที่ฝึก beatbox เนี่ยครับ
ครับ
ฝึกจนเลือดออกอะ เลือดออกจมูกข้างเดียวอะครับ ใช่เพราะว่ามันอักเสบข้างในครับ มันเป็นแรงอัดลมเยอะแล้วก็เราฝึกแบบ วันละ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงทุกวันติดกันน่ะ
โอ้โห
ติดกันวันที่4ออกเลย ออกข้างเดียวแม่เลยให้เลิก ผมทำอะไรมันการละเล่นอะไรมันไม่ใช่อ่ะแล้วพอเราออกเริ่มรับงาน แรกๆเราก็รับฟรีครับ ฟรีไม่พอขอเขาขึ้นเล่นด้วย <coughs> ตอนปี06อะครับ07นี่ขอขึ้นเล่น ครึ่งหนึ่งเป็นขอครึ่งเล่นครึ่งหนึ่งเป็นเขาจ้าง
อันนี้คือยังจบ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าทำไปก็แก๊กรายได้ก็ไม่มีแม่ก็เลยเห็นว่า
ครับ
รู้แหละว่าเราใจรัก คือม.1 เราแข่งเต้นแล้วอะ
อ๋อ
แข่งเต้นชนะแล้วอะม .1 อะแม่เขาเห็นแววแล้วไอ้นี่มันโตขึ้นมันเป็นนักร้องแน่อะไรเงี้ยบอกเฮ้ยไม่เอา
อ๋อเหรอครับ
ผมต้องช่วยงานที่บ้านนะตอนนั้นพูดอย่างนี้ไง <laughs> นักร้องอะไรแบบเฮ้ยเต้นกีฬากีไม่เอาแต่พอเผลอปุ๊บไปแข่งเต้นแม่มาแอบดูอะ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ให้แม่รู้ไงแม่มาแอบดูแม่โอ้โห อะไรเงี้ย ก็ชอบดังนั้นรู้เลยชอบอยู่บนเวที แต่ขี้อายแต่ชอบอยู่บนเวทีอยู่บนเวทีแล้วไม่อาย
อืม
แต่ลงมาแล้วขี้อายแปลกไหมครับเราเกิดไอเดียครับว่า <coughs> ถ้าเราพาแม่ไปในสถานที่ที่คนให้เสียงตอบรับดีอ่ะ คนเฮมากๆอะครับ แม่จะเข้าใจว่ามันสำเร็จนะ อันนี้แม่เขาไม่รู้ว่ามันสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยไงเขาก็เห็นผ่านทีวีบ้าง เห็นอะไรบ้างแต่ผมพาแม่ไปดูเลยครับ เวลาออกงานตอนหลังเนี่ยตอนที่เราเริ่มเก่งขึ้นนะครับพาแม่ไปดูตามงานที่เราเล่นแล้วคนเฮอ่ะ แม่ก็เฮ้ยเฮ้ยแม่ก็ส่งเสียงเฮบ้าง
โอ้
ยิ่งชัดเจนที่สุดคือ Thailand Got Talent ครับ
ครับ
ปี 2011 ครับอันนั้นคือ ที่ตัดต่อออกมาในทีวีอ่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนกันนะครับ ทีวีที่คุณได้ยินมันเป็นแค่ลำโพง2อัน2ดอกแบบนี้ เสียงเฮที่คุณได้ยินน่ะที่เขาเฮเฮกันน่ะ มันออกมาจากลำโพง2อันน่ะถ้าคุณเปิดเบาคุณก็ได้ยินเบา เปิดดังคุณก็ได้ยินดังไงใช่แต่ในฮอมันไม่ใช่2อันน่ะมันเป็นร้อยๆอันจากปากคนน่ะ
มันก็หึงทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่มันเฮเข้ามาอย่างเงี้ย มีคนนึงยืนเดยขึ้นมาเป็นแม่ผม <laughs> เฮ้อย่างเงี้ยยืนตบมืออย่างเงี้ย
เออเหรอโอ้โห
ใช่ แล้วพ่อแม่ของแวนก็ตอนแรกก็คล้ายๆกันครับ <laughs> คุณพ่อคุณแม่แวนคล้ายๆกันแวนก็เลยใช้เทคนิคเดียวกันพาพ่อแม่มาดูมาอินในเหตุการณ์ว่าเราทำอะไรอยู่ ใช่แล้วก็ พอคนเฮเนี่ยรอบนั้นรอบ semi-final น่ะ พ่อแม่แวนก็เฮ <laughs> ตอนนี้แม่ผมก็เข้าใจแล้วครับว่าตอนหลังรายได้มันเริ่มมีเข้ามาเยอะมากครับเป็นรายได้หลักอีกทางหนึ่งของครอบครัวได้เลยครับใช่แม่ก็เลยแบบโอ้โหลุยเลยคราวนี้สนับสนุนแหลกเลยครับแม่บอกลุยแหลกเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วทุกวันนี้แบบอย่างซิงเกิลอัลบั้มเนี่ยครับ
โอ้โห
EP ต่างๆเนี่ยเราไม่มีค่ายเราลงทุนทำกันเองอ่ะ ใช่แต่เราก็พอมีเงินเก็บกันอยู่มากพอสมควรครับที่ on tour กันมาอะไรเงี้ยแม่ก็พยายามอ้าวเอาโอนตังให้โอนตังเขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องบอก support แบบเอาเลยลุยเลยแบบเอาตัวประกอบไม่พอเอามาเพิ่มเลยเพิ่มแสงไฟเอ้ยเอาลุยลุย
ซัพพอร์ตซัพพอร์ต
<laughs> แม่ช่วยเต็มที่เลยครับ
เบื้องหลังฮะ
ผมต้องอยากขอบคุณแม่มากๆเลยว่าที่เขาแบบเข้าใจ แล้วก็แม่ก็ไปได้คำแนะนำจากเพื่อนๆเขาที่เห็นเราทางทีวีเพื่อนๆคุณแม่ส่วนใหญ่จะแบบบอกคุณแม่ว่าเฮ้ยเธอต้องสนับสนุนลูกเธอนะอะไรเงี้ยอันนี้แม่เล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเราคล้ายๆกับเราทำได้ดีในด้านนี้
ครับ
ใช่ครับแม่ก็เลยเปลี่ยนทัศนคติเลย ใช่ก็เอาลุยทางด้านนี้ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ ช่วยงานที่บ้านด้วยสลับกันนะครับ ผมได้ข้อคติข้อหนึ่งครับคือว่า สิ่งที่เราชอบอ่ะ มันใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ใช่ไหมครับบางที แต่ว่าเมื่อเราเดินเส้นทางในสิ่งที่เราชอบต่อไปเรื่อยๆบางทีไม่ต้องมีจุดหมายก็ได้ครับเราเดินทำในสิ่งที่รักไปเรื่อยๆมันจะกลายพันธุ์ไปเองครับ มันจะมีกิ่งก้านต่อออกไปให้เราได้อย่างเยอะแยะมาก ถ้าคุณคิดว่าคุณสิ่งที่คุณชอบ มันใช้ในชีวิตจริงไม่ได้แล้วคุณเลือกทางอื่นนะผมว่าคุณต้องเสียดายมากๆแน่ๆคิดว่าทำแบบนี้ดีแล้วคุณไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอ่ะคุณไปเชื่อกรอบอ่ะ ผมว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยจนคุณแก่ตัว คุณจะย้อนกลับมาว่าโหตอนนั้นหนุ่มๆแล้วน่าจะทำอย่างนั้นน่ะผมว่า คุณ ตั้งมั่นทำในสิ่งที่คุณรักดีกว่า
ครับ
แล้วคุณจะมีความพยายามจากไหนมาก็ไม่รู้ มีแรงบันดาลใจจากไหนมาก็ไม่รู้มีความอึดจากไหนมาก็ไม่รู้อ่ะ ทำมันได้อย่างคุณไม่เชื่อตัวเองเลยอ่ะว่าแบบโอ้โหถ้าเป็นงานอื่นป่านนี้คุณน็อกสลบไปแล้วอ่ะอันนี้แบบ มันสู้มากเลยอะครับมันสู้มากเพราะเรารักมันนะครับ แรงสู้มันมาจากไหนไม่รู้อะครับ แล้วก็เส้นทางที่มันเข้ามาใหม่ๆเนี่ย มันก็จะมีเส้นทางแบบทำให้เราไปต่อได้เองเยอะแยะมากมายเลย ใช่ครับถามว่าภูมิใจไหมก็ ภูมิใจตอนแม่ตบมือนี่แหละ
กำลังใจยิ่งใหญ่มาก
ใช่ทุกวันนี้ผมถามแม่แม่เป็นไงนี่ เป็นไงนี่ดาราแล้วเนี่ย แม่ก็ภูมิใจมากแม่ภูมิใจผมก็ภูมิใจแค่นั้นแหละ ใช่ครับขอบคุณอาจารย์ลีน่านะครับที่ติชมในแบบเผ็ดร้อน ทำให้คนรู้จักผมเยอะเลย